ขอเตือนท่านผู้อาศัย อย่าทำอะไร ให้ไทยร้าวราน คนเย็นใจซื่อ เขาถือแต่โบราณการ แค่เพียงข้าวสุกหนึ่งจาน ใครลืมของท่าน นั้นแน่ระคุณ เราไม่เอารักคนไม่ดีมีไหมแถวนี้โปรดจงเสนอ คนรักจริงจากใจฉันอยากเจอ ถ้าคนจริงใจยังมีไหมแถวนี้
สวัสดี เอฟ ซี น้องต้นข้าวสุปรียา และ เอฟ ซี คนเฒ่าสองฝั่งโขง เข้ามาแล้ว ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้คนเฒ่าสองฝั่งโขงนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณ เจ้าของภาพ ต่างๆนะฮะที่หลายคนเลย ที่คนเฒ่าสองฝั่งโขงไปหยิบมาจากตรงนั้นมั่งตรงนี้มั่งนะฮะ เอามาเพื่อเอ่อ ประชาสัมพันธ์ เรื่องงานคิวงานของน้องเอามาพูดมาคุย ถึงเรื่องต่างๆของน้อง ต้นข้าวสุปรียาของเรา <coughs> ก็วันนี้มาแจ้งข่าวข่าวก่อน วันนี้ก็มีงานนะฮะที่สุพรรณบุรี สองทุ่มตรงกับสอนสุพรรณโชว์วงดนตรีสอนสุพรรณ เมื่อคืนนี้ก็ของสอนสุพรรณเหมือนกันเนาะที่สมุทรสาคร เมื่อวานนี้สองงานงานแรกเลยที่ เอ่อ ร้านอาหาร อะไรสวนบ้าน <laughs> ร้านอาหารบ้านสวน คุณย่านะฮะก็ฉลองปริญญาของลูกสาวเจ้าของร้านก็จัดได้ใหญ่โตดีฮะ ก็เล่นกับ Backing Up Backing Pack นะครับ สำหรับวันนี้ก็สองทุ่มนะฮะเป็นงานปิดทองประจำปี นะครับ ของวัดสะพังลานตำบลสะพังลานอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี นะครับวันนี้ก็เริ่มสองทุ่ม นะฮะ เริ่มงานสองทุ่ม ก็ไปกับสอนสุพรรณโชว์นะฮะ วันนี้ ร่วมกับสองสุพรรณโชว์สนุกสนานแน่นอนนะครับ ก็ ฝากทีมงานด้วยคือ เอฟ ซี คนเฒ่าสองฝั่งโขงเนี่ย นะครับ ที่เข้ามาดูอยู่กับคนเฒ่าสองฝั่งโขงมาดูคลิปดูอะไรต่างๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มนะฮะ อยากให้บรรยากาศเก่าๆเนี่ยร้องอยู่ข้างล่างก่อน เดี๋ยวถึงขึ้นเวทีนะครับ เพราะว่าขึ้นมาโพดพลาดเลย มันไม่ค่อย ไอ้นั่นเท่าไหร่ ไม่ค่อยคลาสสิกเท่าไหร่ เอฟ ซี ก็เลย อืม วันนั้นคนเฒ่าลองซาวๆเสียงดู อยากให้แบบบรรยากาศเก่าๆมากกว่า ที่กำลังเป็นไวรัลอยู่ก็ หลังคารั่วทั่วบ้านทั่วเมืองไปหมดแล้ว <laughs> ก็อยากให้เป็นอย่างนั้นนะครับ ก็มาคุยกันถึงงานวันนี้เนาะ ก็สองทุ่มนะครับ งานปิดทองที่วัดสระพังลาน วัดสระพังลานนะฮะ ตำบลสระพังลาน อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ก็เริ่มงานสองทุ่มนะครับ ไปกับวงดนตรีสอนสุพรรณโชว์ ก็สนุกสนานแน่นอนนะครับ เมื่อคืนมีสายยันมา <laughs> สายยันก็ใช้ได้อยู่ อยากดูไอ้ชายเมืองสิงห์อย่างเงี้ยพอแขกให้เอาไอ้ชายเมืองสิงห์มาร้องอีกที <laughs> ไอ้ไอ้อะไรที่เลียนแบบ ไอ้เงาเสียงของชายเมืองสิงห์เอ้ยร้องดีเว้ยคนนี้ ก็นึกถึงบรรยากาศเก่าๆ เจอนักร้องเก่าๆเนาะ ดูคลิปบางตอนของสอนเพชรสอนสุพรรณเนี่ย เสียงแกเนี่ยแหลมแล้วก็เสียงดังมากเนาะ เสียงแกค่อนข้างจะเล็กแหลม เราดูจากคลิปวิดีโออะไรต่างๆ เวลาแกร้องเนี่ย แกถือไมค์ถืออะไร แกไม่ได้ไมค์อยู่ใกล้ปากนะไมค์อยู่หน้าอกนั่นน่ะ แต่เสียงโอ้โหสุดยอดมาก สอนเพชรสอนสุพรรณพ่อของพ่อแขกเขาเนี่ย ก็สนุกสนานเนาะ เมื่อคืนนี้ก็ไม่ได้เข้าไปคุยกับแอดเจี๊ยบหรอกปล่อยให้เอ่อ เอฟ ซี ทางบ้านก็โทรเข้าไป ก็เห็นมีหลายคนเลยนะฮะ อยากได้ไอ้ตุ๊กตาคอสตูมอะไรต่างๆที่ทำเลียนแบบ อืม ก็คล้ายอะเนาะ ก็น่ารักดี ในรูปแบบของ เอ่อ เลียนแบบรูปต้นข้าวสร้างจาก เอ ไอ อ่ะ ของพ่อสมพรหรือใครเขาเอามาลงอยู่ตลอดนะ ใน ใน เฟซบุ๊ก เนี่ย ก็ดูก็น่ารักดีนะ เดี๋ยววันหลังคนเฒ่าจะเอาตัวอย่างมาลงให้ดู วันนี้มันลงรูปไปแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยววันพรุ่งนี้แล้วกันจะเอามาให้ดูนะฮะ ก็น่ารักดีแหละ แล้วก็ เอฟ ซี หลายคน ก็บอกกับแอดเจี๊ยบว่า อยากให้แม่ไอซ์มีส่วนร่วมด้วยนะครับ ซึ่งก็ใจใจเดียวกับคนเฒ่าสองฝั่งโขงนี่แหละคืออยากเห็นตรงนั้นมากกว่านะฮะอยากเห็น ตรงที่แม่ไอซ์มีส่วนร่วม แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ใจก็คิดแบบเดียวกับแอดเจี๊ยบอะเนาะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างก็อยู่ตรงย่านนี้นะฮะแล้วก็ทีมงานต่างๆเพราะว่า ไอ้ตรงนั้นเราไม่รู้รายละเอียดปลีกย่อยจริงๆก็ คงไม่อยากเข้าไปก้าวก่ายนะครับ แต่ว่าตุ๊กตาคอสตูมตัวที่ว่า เอ่อ เอฟ ซี อยากได้กันเนี่ยเพราะก็คงจะเห็นในใน เฟซบุ๊ก แหละคงจะทำกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แหละแต่ว่าราคาจะเท่าไหร่และจะออกมายังไงเนี่ย เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้เริ่มสร้างเลย <laughs> ยังไม่ได้เริ่มทำ นะครับ หลายคนก็มีความปรารถนาดีต่อแม่ไอ้แหละก็อยากให้มีรายได้อะไรตรงนี้ไม่อยากให้เป็นลูกจ้างอะไรก็มากมายนัก แต่ว่าก็อย่างที่บอกเนาะเรา เอฟ ซี ด้วยกันเนี่ย เราก็ควร ให้เกียรตินะฮะอย่าเข้าไปก้าวก่ายอะไรมากมาย อย่าเข้าไปก้าวก่ายใน รายละเอียดอะไรมากมายกับชีวิตส่วนตัวชีวิตครอบครัวของ ของต้นข้าวกับครอบครัวของย่านีอะไรต่างๆเนาะ เพราะว่า ทุกอย่างบนโลกเนี่ย บางทีมันก็อาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดอาจจะไม่ได้เป็นหรือมันอาจจะดีกว่า ที่เราคิดหรืออาจจะแย่กว่าที่เราคิดเราก็ไม่อาจจะรู้ได้ เราก็คงดูเฉพาะความสุขเนาะ ทำใจให้ได้ดูเฉพาะความสุขดูเฉพาะการแสดงของต้นข้าว แล้วก็ให้ความห่วงใยให้อะไรได้นะฮะแต่ก็ไม่อยากจะให้ พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เนี่ยเข้าไปก้าวก่ายจนทะลุเข้าไปถึงในครัวเรื่องอะไรต่างๆนะครับ เพราะว่าเขาก็คงจะมีระเบียบการจัดการอะไรต่างๆของเขาอยู่ นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้แค่นี้เราก็ถือว่าเราลงไปลึกมากแล้วแหละเพราะว่าไม่มีศิลปินนักร้องคนไหนหรอก มีใครรู้บ้างล่ะครับว่า พ่อแม่ของสายันสัญญาพ่อแม่ของพุ่มพวงพ่อแม่ของยอดรัก พ่อแม่ของลำไย ชื่ออะไร ทำอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่าของต้นข้าวเนี่ยผมว่าเรา มันเหมือนลูกหลานเนาะเหมือนคนในครอบครัวเรารู้หมดแหละพ่อก๊อฟแม่ไอ้ แต่แม่ใหม่คนเฒ่ายังไม่รู้นะว่าชื่ออะไร ป้าแจงป้าน้องป้าฝนครูโอครูนิว คนรอบข้างอะไรต่างๆเนี่ยรู้กระทั่งว่า เอฟ ซี มีใครมั่ง ป้าทอง ป้าทองลุงแดงกำนันแดง กำนันสุรพลผู้ใหญ่วิชาญ เอ่อพี่ต้าไอ้อะไรบุญยฤทธิ์ รู้กระทั่งว่าไอ้ ใครแหละพวกยูทูบเบอร์ทั้งหมดเนี่ยเนาะลุงสมพรพึ่งน้อย จีโอแบงคอก ย่าชอบเล่าเออขอต้อนรับเนาะการกลับมาของย่า ชอบเล่าสตอรี่ย่าจันหอมมาจากเชียงราย แอดย่ากับแอดปู่คนละกล้องเลย ก็ด้วยความรักเนี่ยเนาะคงไม่คิดถึงรายได้อะไรเท่าไหร่หรอกก็ไม่รู้ว่ามากี่วันขออนุญาตลูกมากี่วันก็ไม่รู้ ก็หาเงินหาทองมาติดตามลูกไป ไอ้ผลตอบแทนจากการเป็นยูทูบเบอร์เนี่ยผมว่า ก็คงจะไม่เท่าไหร่นะฮะคงไม่คุ้มค่าใช้จ่ายหรอก เพราะว่าไม่ใช่ ช่องยอดฮิตอะไรนักนะครับ เพียงแต่ว่าขยันคุยแล้วก็มีความจริงใจกับการรักลูกสาวนะฮะ ก็ขอต้อนรับนะฮะ แอดปู่แอดย่าย่าจันหอมก็ไม่รู้ว่าจะมากี่วัน ลาลูกสาวมาได้กี่วันไม่รู้เขาไปขายของขายอะไรหาค่าน้ำมันมา เมื่อวานนี้ก็ตามมันทั้งสองงานเลย ก็ขอคารวะหัวใจนะฮะ ก็ยกนิ้วโป้ให้แอดปู่แอดย่าแล้วกันที่รักลูกสาวจริงๆแล้วก็เอ่ออีกเรื่องนึงก็เห็นว่าเริ่มจะออกมาแล้วคิวงานนะฮะที่ภาคใต้เนี่ย เท่าที่รู้ก็มีวันที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์เดือนหน้ามั้งที่วัดฉลอง ภูเก็ต แล้วก็รู้สึกว่าจะมีหลายคิวงานอยู่นะไปชุดเนี้ยคงจะไป หลายคิวงานเห็นว่าแย้มๆออกมาอย่างนั้นนะ แต่ก็ยังไม่มีรายละเอียดอะไร ก็ดีใจกับพี่น้องทางภาคใต้ด้วย ก็เขาคงจะวางคิวงานอะไรกันต่างๆเอาไว้แล้วแหละก็คงจะได้เห็นลูกสาวได้เห็น เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่ทางภาคใต้นะฮะ ได้ออกมาสนุกสนานออกมาต้อนรับต้นข้าวของเราไอ้เจ้าดุกดิกน้อยเนี่ย <laughs> ก็คงจะอย่างนั้นนะฮะว่าบางเรื่องเนี่ยทางคนเฒ่าสองฝั่งโขงก็ถือว่าพวกเรา เอฟ ซี ทุกคนเนี่ยพ่อพ่อแม่แม่เนี่ย เข้ามาลึกในเรื่องส่วนตัวของต้นข้าวเรารู้รายละเอียดอะไรเยอะแยะมากมายแหละ แต่ว่าบางเรื่อง ที่เราไม่รู้ก็อย่าไปต่อหา <laughs> อย่าไปอะไรมัน ก็ปล่อยให้เป็นธรรมชาติของเขานะเขาก็มีย่านีเป็นหลักอยู่ เกี่ยวกับเรื่องครอบครัวก็คงจะแก้ไขปัญหาต่างๆอะไร ดำเนินการวางระเบียบวางกฎกติกาอะไรต่างๆของเขา แล้วแม่ไอ้แกก็ผมว่าแกวางตัวดีเนี่ยนะก็อยู่ใน ที่ที่เหมาะสมมันนะอยู่ในที่แล้วก็ออกมาปรากฏตัวในช่วงเวลาที่ เหมาะสมอะไรต่างๆก็ขอคารวะในความเป็นแม่ คนหนึ่งผู้หญิงแม่ <laughs> นะครับอ่ะก็สรุปเนาะวันนี้ก็คิวงานสองทุ่มนะฮะวัดสระพังลาน อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีใครใกล้ก็เตรียมตัวนะฮะ ไปกันแต่วันหน่อยวันนี้สองทุ่มเวลาดีก็ไม่ดึกหรอกไปสักอย่าเกินหกโมง ก็พาปู่ย่าตายายไปปิดทองปิดอะไรกันเขามีเก้าอี้ไหมไปจองเก้าอี้จองอะไรให้ปู่ย่าตายายเรา นานๆจะมีโอกาสนะฮะ ได้ต้นข้าวได้มาหาที่บ้าน อ่ะคลิปนี้คนเฒ่าสองฝั่งโขง ก็ขอขอบคุณมากๆครับที่เข้ามาติดตามรับชมกัน ก็เข้ามาแล้ว ถ้าไม่เหลือบาฝ่าแรงนั้นก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คนเฒ่าสองฝั่งโขงด้วยครับก็ขอสวัสดีนะครับขอบคุณมากๆครับ
ขออภัยเธอชื่อ เอาต้องเอาไม่เอาพี่ปิงเอาต้นข้าว
อ๋อได้ไม่ใช่สาวนครชัยศรีหนูร้องไม่ใช่พี่ร้อง
ขออภัยเธอชื่ออะไรบอกที่ไม่รู้จัก
ไม่รู้จักมักจีดูสิถามชื่อทำไม
สาวแตก อยากจะรู้ถามดูนิดหน่อยเป็นไร
ไม่ได้
อะไร พี่ปิงเป็นไร
ไม่ได้
ขอโทษทีฉันมีธุระจะทำ
ตอบฉันก่อนสักคำฉันถามชื่อโปรดตอบมา
ฉันไม่รู้แค่ดูสิอยากเธอ
โอ้คนสวย
บ้าบ้า
พูดจาไม่เพราะเลยเธอ
อ๋อ ละนะ น้องพร พรจ้าพรคืนนี้ขอนอนบ้านพอได้ไหม พี่คน
ที่คน
บ้านไกลขอมาอาศัยอย่าได้ตัดรอน
บ้านไกลขอมาอาศัย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รวมกันให้มั่วไปหมดแล้วเนี่ย
อะไร